ชีวิตชีวใจสองลงมือเห็ดแบบแบบบลเหแบบลือกเห็ดอยู่ไซอะไรอย่างเงี้นะสองสามแก้ไขเจ้าของเป็นเจ็แบปบนใดปวดปนใดบรสบายบนอดนนี่ให้แก้ไขเจ้าของบอรแสอยู่ในอาการนั่นอ่ะซุกกับบริสอ,อยู่หันทุกข์กับบแิหันแก้ไขปั๊บเรื่อยๆสาม ซีเป็นคนซื่ออ่เป็นคนสื่อ,อ,นนอตัวนี้ยากเลยคนทั่วไปมันงองแงกไปเลยมันบะ <c oughs> แต่หมายความว่าจะเคยหดเคยงอมมอย่างไรก็ตามแต่มาามาปฏิบัติแล้วให้ซื่อ,อไว้ก่อนซื่อแบบว่าหูจักกาลาเทศนะ <c oughs> แล้วก็อธิหาสติสมัญญาปกติบ บส่สติบออ่อนเกินไปบ่อไหลเกินไปสติสัมยาปกติหมายคข้ามว่าเป็นคนหูซึกหูสาน่อไปหูเป็นคนบ่แมนเสียจริตบ่าใบาเป็นคนสติสัมยาปกติห้ายางเนี่ยหนึ่งหักเตียร,รมสองลงมือเหตุสามมุจักแก้ไขเอาสู้เอาทุกอ,ออกสี่เป็นคนซื่อหา สติปกติอ่า<ม>หายังนี่แหละ<ม>เป็นว่าปฏิบัติเราหูเลี้ยว<ม>ในห้าข้อเนี่ยข้อใดยากแล้วว่าข้อใดอง่ายแล้วว่าข้อใดยากตรงงูฮ<ม>ะ<ม>ข้อที่หนึ่งแบบนี้สงสัยยากทุกข้อหรอครับ <laughs> <laughs> เริ่มข้อที่หนึ่งเอาเลยนะ <laughs> <laughs> สงสัยยากทุกข้อ เพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เอามาว่าเนี่ยคือข้อที่สีเนี่ยมันยากอ่าพอคนเขากกัวจะเผชิญปัญหากกัวจะเอาตัวหลอดมาใดดีใจเขาเป็นไปสัพพิได้เหมือนบอกเพราะนั้นมันความไหวใจความบอสงสัยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งยากเลยคนเขาใช่ไหมมันมันจะจองสงสัยไว้ก่อนมันบอกล้จะเอาอย่างเนบออย่างสี่บอเขาจะว่าอย่างไดเขาจะว่าอย่างไดแมนบอนะ่รพวกเนี้ยตัวเนี่ยแต่ถ้าหากว่า หลวงพ่อเทียนไปใช้คําว่าหู้ซื่อๆคํานี้นะคือหู้เราจะไปคิดนะหู้มันซื่อๆหู้ไก่กับหูซื่อๆขณะนี้กายเป็นยังไงแต่หู้มันซื่อๆเนี่ยแต่ถ้าจะเป็นต้องคิดต้องมีสติเมันว่าปัจจุบันมันบอกให้คิดนะแต่ถ้าจะคิดต้องมิสติดีเด้อแต่ถ้าบ่มีสตินี่ก็หูซื่อๆหูซื่อๆมันคือมีสติแอะมันบ่ละ อันนี้คือสมบัติเบืองตนดังนั้นในสิ่งที่หลวงพอ่อยากเน้นในที่นี้ก็คือว่าหลังจากมูเฮ้าจบข้อที่ไปเนี่ยบางคนตั้งใจจะไปเฮ็ดอีรีเรอไดอ้ตั้งใจเฮ็ดในช่วงที่ไปตั้งใจให้เท่าเองเนี่ยก็ที่ใจมันเปลี่ยนตลอดได้เป็นบละเปลี่ยนไปดีแล้เปลี่ยนไปให้กา,าตามแต่ในช่วงนั้นครูบาอาจารย์บริยูไกลเฮาเด้ถ้ามันเปลี่ยนไปทั้งดีก็ดีไป ถ้ามันเปลีป่ยนไปทางให้อย่าวายัางไรน,บบนี่นนข้อที่สามคือมีอย่างพิษปกติเกิดขึ้นได้จ้าของต้องเฝ้ากแก่อย่าปล่อยให้เป็นพิษปกติโดนแต่เขาจะบหกว่ามันพิษปกติเท่านั้นอันนี้คือส่วนสำคัญสุงว่านั่งโดนๆนะสบายคือว่าปกติบ่บ<อ>่แล้วมันบางคนพอคุยกันแล้วนั่งคุยกันชั่วโมงบาจทลูกก็ลูกบ่ไรได้ไง เป็นจังเลยนะถามว่าตัวจังตัวนี้มันต่มันมันต่เกิดขึ้นตอนไหนโดนเติมแล้วนั่นะมันเกิดขึ้นตอนไหนมันเริ่มตอนไหนมันเริ่มตั้งแต่ห้านนางวนนะแต่มันไปที่ละน้อยมันบอกที่ละน้อยละน้อยละน้อยนะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทํางานตลอดเวลาถ้าห้าหัวมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่เ้าบอลย่อมเปลี่ยนแปลงตามมันนะตอนนั้นคือ ้อที่สองแลข้อที่สามเาต้องปรับเปลี่ยนแปลงเจ้าของได้ตลอดนะตอนแรกทู้จักปับกายให้เป็น,นกันรู้สึกตึงใน,นินึงเบาไวเขาก็ขยับขยับให้มันรู้สึกสบายแต่บางคนน่ยมันมีความตั้งใจโพนนะนะตั้งใจฟังฟังจนบวตติงเลยนะ ่่นถ้าฟังมากอย่างนี้นบทติ่งเลยนะเก่งเลยเนะบางคนถือโดยซับก็เก่งจมีสิ่งนะบรรเลวโดยซับในมือนี่แขนนี่ลอยเลยในมะันเลเห็นบอกนพือมันกปีนสั้นด้วยมหนบอกเอาฮะโดยซับด้วยเห็ดเวียกอย่างกระตามตัวนี้เพื่อนว่าเฮาแก้ไขเอาเวทนาเจ้าของบ,บุป็นเวทนามันหนักเพื่อนบอกข้อที่สามเห็ดให้เวทนาความรู้สึกมันสบายเพื่อนใช้คขาว่าเบาบางเวทนาเบาบางเพื่อนเห็นยังกระตาม ถ้าหากว่าเหตุเวทนาทางกายเบาเป็นเนี่ยมันจะเหตุเวทนาทางจิตเป็นเวทนาทางจิตเวทนาทางกายที่มันจังพอมันหนิงโดนมันบ่ละที่มันดึงการอยู่โดนเะเวทนาทางจิตที่มันไปยึดความคิดเนี่ยพ่อเข้าไปกลัม,มันไว้มือก่นหมออันอนาเล่าหอดว่าฝรัง คนนี้เดียวคนหนึ่งมาถามหลวงพ่อเทียนว่าเพิ่นถามว่าทุกเป็นยังไงนะทุกเป็นยังไงหลวงพ่อเทียนเพิ่นก็บอกเอาเอา,เอามือมานี่เพิ่นมีของในมือเพิ่นก็วางลงมือนบอกเอาเจ้าลงคว่ำลงมือนคว่ำลงกระจังปั๊อปนี่สินะแล้วก็เสืออันนี้คือทุกเพื่อนนะอา้อาวไอ้คนนั้นมันงงว่าทุกได้ยังไงเนาะ แต่ผมที่เราปล่อยก็คือ,อยิง่งซีบมันบ่ละแต่ว่าปล่อยแล้วโดยสัญชาตญาณมันบ่กัมกัมเอาไว้พ่อยังพ่อมันย่านทุกคือเด็กบงหูท่านเราพูดต้องการทุกร้อกว่าข้าเจ้าว,ว่าทุกนั่นแค่เข้าบอถือมาบ่มันเกิดเข้ากัมเอาไว้ปล่อยให้ว่างประเด็จพ่อยังกัมเอาไว้อยู่สิเนี่ยนะพ่อทุกมันมีแต่ว่าเขาอย่าไปิ่งกัมไว้ เขาเคยปลอยซะความบรสบายกายบริสบายใจมันมีแต่เขาอย่าไปติดอยู่หันเขาไปแช่ยอยู่หันเขานั่งไปดูดูหนึ่งว่านั่งไปมันมันเพลินอยู่กับตัวนี้ว่า,ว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 าแต่เขาบริสังเกตเจ้าของในหลังไปยังไดเอวไปยังไดแต่ปวกแขกแข่งขาไปยังไดมันนักยังไดเขาบริสังเกตแต่เขาสังเกตทั้งหมดโตโตัวนี้พุ่งใ,ใส่เขาว่าสัมปชัญญะคือเขามีสติอยู่ตั้งใจอยู่ครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แต่สัมปชัญญะเขาก็ตองมีสัมปชัญญะหมายความหูทั้งมดโต นี่คือตัวทีสามให้ตั้งสติแต่ว่าให้มีสัมผัสยาตรวจสอบเพื่อบำบัดทุกเวทนามันมีตลอดมันเปลี่ยนแปลงถามว่านั่งรู้ปั๊บเนี่ยมันก็ลืมเปลี่ยนแปลงแล้วส่วนใหญ่จหามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งสุขและทั้งทุกข์ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยมันเปลี่ยนไปทั้งสุขและทั้งทุกข์ มันทุกมันบอกทุกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาจะเห้ยังไงให้มันไปเปลี่ยนแปลงไปทางบบทุกเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันอย่าให้มันเปลี่ยนแปลงเขาผูที่มันจะเข้าเปลี่ยนแปลงมันได้เขาต้องมีอย่างวันนี้ต้องมีสติทีนี้สติมีสองแบบหนึ่งคนบุคคยฝึกสติเลยเขาก็หูจักเปลี่ยนแปลงขึ้นกันแต่นั่นหมายความว่ามันเต็มที่แล้ว เขาเปลี่ยนแปลงกูเซื่อว่าบอทุโมรายเขาเปลี่ยแบบนยแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแบบบ่มิสถิพอเขาเชื่อว่ามันบสบายเขาก็เปลี่ยนไปแบบให้มันแล้วไปอย่างนี้นะความบ่สบายหายไปแต่ว่าสิติเกิดบ่บ่เกิดตัวมูะเกิดอันนี้คือคนการบำบัดของความบ่สบายของคนทั่วไปถ้าเขาบำบัดเพราะว่ามันเต็มทุนแล้วแต่บำบัดด้วยความมูฮู ตัวการบําบัดทุกขเวทนานจึงบทถือว่าเป็นสติถือว่าเป็นความค่อยชินถือว่าสัญชาตญาณแต่ผู้ที่ปฏิบัติแล้วนี่ก็มีความบสบายกายบสบายใจอยู่เหมือนคนทั่วไปเท่ากันแต่ว่าก่อนที่จะบําบัดในเหตุยังไดให้มันได้ตัวลูขึ้นมากคือคือหูตัวเสะกอนแล้วก็ค่อยๆบำบัดไปชู่เทือหลดลูกเทือเพราะฉะนั้น ตราบใดที่เขายังมีความบรสบายกายบรสบายใจอันนั้นแหละคือสนามปฏิบัติของเขาให้บึงจะเฉพาะสมอันนี่แหละอภิชาได้โทมนัสที่บอกว่าเมื่อก่อนมันบอกคือวิชาคือความสบายโทมนัสคือความบรสบายบึงสองอย่างแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆการแก้ไขสบายบรสบายไปเรื่อยๆน,น,นี่คือการปฏิบัติแล้วแต่คนส่วนใหญ่หู้แต่ว่าบ่ได้ให้ความสําคัญหัวน,นี่คือ บดยให้ความสําคัญเมื่อเขามาจเจริญสติแล้วถ้าเป็นสติที่เป็นสมาสติต้องให้ความสําคัญในสองจุดนี้ส่วนใหญ่เข้าใจให้ความสําคัญความบรสบายเหมืนบอกแต่ความสบายนั้นเข้าต้องการแต่ในเล็กการปฏิบัตินั้นแม้แต่ความบรสบายก็ต้องไปยังไดก็ต้องเอาออกบริเพิ่นสมมติเขาบางคนนางสั่งจะว่าไปเพื่อนเพื่อนเนี่ยเอาออกโมเป็นเดชจนกว่าเขาไปเตือน ลอยลอยลอยยวนเห็ดเบิองเมือนี่ไหมว่าก็ต้องไปบอกเตือนหลายหลายเทือนบอกเห็นไหมมึงดูวเห็นซีซ่ามึงดูวบางคนถึงย่างเป็นถ้าบ่กย่างมันไปหมดนมืดเนาะพันลอยลอยลอยอยู่อากาศนั่นมันเพิ่นมันมวลได้เป็นบ่การเพิ่นมวลได้ความสุขเป็นอื่นว่าสมถะการแก้เอาตัวสุกออกได้เป็นวิปัสนานี่น้อยเดียวหนึ่งเลยน้อยเดียวหนึ่งแต่ว่า เบื้องแรกเนี่ยมันบุรีฟื้เรื่องตัวหูเนี่ยทุกคนต้องไปที่สมถะผู้ได้ก็ตามเหตุความสงบกับเพื่อความสุขมันบ่ละเพื่อความสุขสุขแล้วไปยั้งเีิยต่อจากสุขเวลาไปยั้งแต่มันก็ทุกข์แค่นั้นแหละมันว่าเพราะฉะนั้นจให้มันสุดสุขเอามันออกสักคนแล้วมันจะถึงที่สุดทุกข์เข้าใจบ่ครับนี่ เฮาอยากจะถึงที่สุดทุกต้องเอาที่สุดสุกออกฮู้จักบ่ที่สุดสุกมอยู่ไสเออนี่ฮะ้อแก้วนมทุกมปล่อยวางนั่นน่ะนมเบานั่นะในเวลาสุดทุกคือเฮาปล่อยวางมนบ่แต่ถามเจ้าว่าที่สุดทุกอยู่ไส ที่สุดของสุขมันอยู่ใส่ที่สุดทุกนี่คือปล่อยวางแต่ที่สุดของสุกก็อยู่ใส่อยู่ใส่ข้องเนี่ยากบอว่าที่สุดทุกแล้วนฮู้มันทุบอะไรมันสุดแล้วมันอะไะแต่ที่สุดของสุขน่ะอยู่ใส่ ผู้ใดน้อยจะตอบคือความคิดอารมณ์ที่สุดของสุกก็คือหูเมียอหูเมียถึงว่าถ้าบอูเมียจะบูฮูซึกถูกฮู้ซึกเลยูเมียก็หู้ซึกเลยแหละูเมีย อะไรคือดว<น>ูเมียก็บดกันแค่นั้นเลยนะนก็เห็ดบ่อยยังบ่มหัจักอยู่ด้วยดวงหูเมยนะเพราะฉะนั้นชุดนี้แหละเวลาเขากลับไปอยู่บ้านอยู่เฮือนเนี่ยให้จํามองนี้ให้ดีถ้าสมมุติว่าเขาเห็ดเพื่นกับหัวเจ้าจของเห็ดเพื่นเจ,จ้าของเห็ดไปนักปวดจนเมือแล้กวก็ยังบ่มหัจักซอยัะไรได้กว่านี้เพราะนั้นตรงหูเมีย มันส so like ุกขสัมใดมันทุกข์สัมใดมันสบายสัามใดถ้าผมคึกว่ามันสบายมันมันเพิ่นไปเทาก็เศร้าซะแล้วเขามาตั้งเมียไหมอย่าไปเดินจอไปเดินจูงกลมเนี่ยมันได้อารมณ์แต่มันปวดขาเด้ขาตึงเมิ่นมาแล่ะขาล้าหมดก็เพิ่นมาไดก็เศร้าซะมาแก้ไขตัวเหตุมันคือทุกข์เอาเอาที่ทุกข์ออกซะก่อนเพิ่นมันก็สุ้หันแต่ถ้าสมมติเราเพิ่นไปด้วยที่ทุกข์เกิดกับบุคูลตัวนั้นคือตัวที่มันจะเกิดปัญหา ดังนั้นเขาเรียกสุดตรงท, Godzilla, ทั้งซ้ายสุดตรงทั้งขวาพุทธเจ้าบอกให้ทิ้งทิ้งสบายก็อย่าไปเอาบ่สบายก็อย่าไปเอาให้เห็นมันมันอยู่มองกลางๆเครื่องสุขเครื่องทุกแค่ไหนก็เห็นตามหลวงพ่อเราเนี่ยทำยุทธนั่งโต้โดนได้ก็แต่ว่าก่อนที่เขาจะเห็นโทษของเขามาถูกเห็นโทษของเขามาซุกเนี่ยเขาจะต้องได้รับ ถูกจากมันก่อนอันใดก็ตามที่เขาจะทิมได้ไหมายควาว่าเขาต้องเห็นโทษมันเสกอนอย่างเห็นโทษของสุกเห็นทุกข์ทั้งกายเนี่ยเขาก็จะหูท่านแต่เห็นโทษของตัณหามาหนะทิที่เนี่ยยากมากเลยอย่างสุนตมณะอัตตาเนี่ยมันมีโทษบ่มีแต่เขาเห็นมันบ่เ่าเคยเห็นน่ะกูอ่ะเอ้ย มุ้จักกูบ่ละกูเก่งกูมึงเด้มุ้จักกูบ่ละนี่เด้มันมันอยากไปเห็นโทษของมันเลยวเขามีแต่ไปเสริมมันน่ะไปเสริมมันมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมุ้จักบอกกูเป็นแม่มืองไงมุ้จักบอกกูเป็นอาจารย์มึงเด้ไปุมดละตัวนี้แหละเขาจะบ่งโหดโหดของมันเพราะฉะนั้นต้องมีสติแล้วเบิ่งให้เป็นเบิ่งอาการบ่ร์เมนเบอ่งอาการของ เบื้องอาการของจิตนะเมื่ออาการนี้นีมันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไาการความพ้อใจบ่พ้อใจเกิดขึ้นกับใจมันเป็นอย่างไรเบื้องมันขัดเบื้องธรรมดาก็บ่อได้เลยเบื้องมันขัดเพราะนั้นผู้ใดที่มาทดสอบมาเหตุในเขาเขียดเท่าคุณเทาศูนเท่าดีได้เนี่ยต้องขอบคุณเขาเลยถ้าบบมีเขาเนี่ยเทาบ่บพัฒนาปนีได้มันบ่ลเออเพราะนั่นเขาโบเห็นตัวเขาเด้เพราะนั้นกลับไปบ้านผู้ใดจะมาสอบว่าล้มก็ขอบคุณเขาได้ยกมืไม่ไหวเลยเด้อ ่าไป่าไปศูนกับไปให้เขาได้ <c oughs> นั่นแหละเขาไม,ม,ม่ยห้อยไม่สร้างบารมีเนี่ยคนที่มาบอกอย่างคัดอกคัดใจบอถืออกบอถือใจเขาไม,ม,ม่ยห้อยไม่สร้างบารมีเฮาต้องขอบคุณเขานะถ้าหากว่าบุมีเขาในี่เฮาเป็นปณีอันนี้คือแต่ถ้าสมมติว่าเฮาบ่าได้เจริญสติเป็นยังไงเขาไมา่อดสอบเป็นยง <c oughs> นังไงนยมึงโวยมากูก็โวยไฟขึ้น <c oughs> <c oughs> ฟันต่อฟันตาต่อตาเลยแหละเนอใสแบบนั้นเพราะฉะนั้นกลับไปบ้านต้องโดนต้องโดนทุกคนอะไรไปบอกว่าลูกบอกว่าพว่าเมียนะใส่เขาก่อนบอกคนงานคนณห้องานนั่นเทาก็ยกมือไหวเขาขอบใจเด้อได้บวลาพยสุขประจําเอาถูกไหมถูกสอบประจําถูกเอาถูกไหอ เออเดี๋ยวนี้ดีแล้วทั้งแก้็เดี๋ยวนี้ดีแล้วสองอีน้องนี่คือแบบเออดีเองมรนาสเก็ตไล่เกิดไล่ตีมรณาส์มรนาส์ทเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เฮาเฮาต้องหูภายหูมันเอาเพราะว่าแต่ละคนน่ยมีตัวกรรมตัวเว้นบวคือกันด้วเป็นบอกเฮาก็ใส่กรรมใส่เว้นไปดังนั้นเรื่องเรานี่มาว่าถ้าเฮา โดนทดสอบพิสูจน์ไปเลยๆเนี่ยเบิ้งไปคักๆแล้วบ่มีผู้ใดจะมาเห็ุอย่างเขาได้หรอกนอกจากตัวเขาเห็ุเขาเองทุกกระามสุกกระามแต่ถ้าเขาไปเจริญสติให้เต็มที่แล้วเนี่ยมันต้องเกี่ยวจากข้างนอกเป็นอย่างคนนั้นเป็นอย่างคนนั้นที่จะิญสมันต้องเกี่ยวข้างนอกมดแต่พอเขาเจริญสติได้ถึงที่สุดแล้วทุกอย่างมันเกิดในเขาหมดบ่มีผู้ใดเห็นอย่างเขาได้นะแต่ว่า เานี่จะหูจักเขาเลึอกบอดอันนี้คือเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมแนววิธีการออของพระเทียนให้หูจักจะของเท่านั้นว่าเป็นยังไงอ่านจะของคุยใจ้ก็บอกให้รู้ว่าอ,อ่านจะของอ่านตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองชัดจัดตัวเองถูกแล้วปลูกฝังมรรคผลนิพพานให้ตัวเองได้นี่พนด,ดบอกไปอย่างเช่นนี้ดังนั้นเวลาห้องกับ ไปบ้านไปเงินไปมันมีปัญหาเขาก็กลับมาเบิเจ้าของว่าคณะเนี่ยเขาสบายหรือบ่สบายเอะบ่มี่อย่างถูกกับบมี่หน้ามันมีอย่างไยถ้าบ่มมี่ถูกอะมันมีสบายมันบ่เอาสบายนั่นดอกไีอีกอย่างไงจะอยู่ยังไงบะเนี่ยอยู่ซื่อๆเบิงซื่อๆนะอมักกับบมี่บ่มมักก็ไม่มีซื่อๆ เออ่นได้ได้พระใบในบานเรเจ้าก็ <c oughs> ได้ได้พ <bane> ระในบานเลียวดังนั้นก็มีน้องใหม่ยังพญนาดเนี่ยเราเข้ามาพี่นี่พญนาดเป็นยังไงงานนี้พ่อจะไปไหวบ่ะ